อุ้ยอะไรเนี่ย มังกร โอ้โห ตัวยังใหญ่นะฮะ โอเคผมก็ขอกราบสวัสดี เอ้ย เราแนะนำกันยังไงนะ ฮะ คือผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 4 เดือนคิดถึงกันไหมเอ่ย คือผม ไม่ได้ลงคลิปนานจนแม่ง <laughs> ลืมวิธีการแนะนำตัวคือลืมอะไรหมดเลยนะฮะ ก็ นี่เป็นคลิปแรกในรอบ 4 เดือนมั้งฮะ ไม่ได้ลง โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอดออน Sword Art Online นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ อันนะครับ แอดออนเขาฮะ ก็จะให้นี่ฮะ เห็นตรงหัวไหม นี่โคตรเท่นะฮะ แล้วก็จะมีแบบแถบเลือดใช่ไหมทุกคน แบบคือเหมือนในการ์ตูนเลยฮะ แล้วดูบนฟ้า โอ้โห มันใช่เลยนะฮะ โคตรเท่ โอ้คิดถึงเลยว่ะ คือไม่ได้ดูหลายปีมาก นะครับ มาดูทางด้านชุดกันบ้างฮะ อันนี้คือหัวนะฮะ นี่ Never Gear นี่ที่พระเอกมันใส่ตอนไอ้นี้ใช่ไหม จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นชุดพระเอกนะฮะ นี่ ชุดคิริโตะ ครับ รู้สึกจะมีแค่นี้นะฮะ แล้วก็มีชุด อะไรอีก เดี๋ยวให้ดูชุดคิริโตะก่อน ประมาณนี้ นี่โคตรเท่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค อันนี้ใส่ไม่ได้เหรอใส่ได้อยู่ รู้สึกอันนี้จะเป็นชุดตอนเริ่มต้นปะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะอยู่ในภาคหนึ่งหรือเปล่า นะครับ ก็ประมาณนี้เลย มีดาบด้วยนะ ดาบ นี่ ปึ๊บหยิบมาก่อน นี่เห็นไหมอันนี้ดาบธรรมดานะฮะ นี่ดาบคู่โคตรเท่นะฮะ อันนี้เป็นดาบคิริโตะผมจำได้ นี่ เห็นไหม แล้วก็จะมีแบบเวลาเราวิ่งมันก็จะมีแบบแอนิเมชันประมาณนี้ นี่ เหมือนกันเลยนะฮะทุกคน อย่างเท่ มีทุกดาบนะฮะ โอเค เรามาดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งกันบ้างนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเสก monster มาดูหน่อย ลองดู นี้เป็น player ผู้เล่นนะฮะ ผู้เล่นในโลก Sword Art Online เดี๋ยวขอลองเสกมาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่หมูป่า อันนี้ก็ผู้เล่นนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นหมูป่าตอนเริ่มเกมใช่ไหม แล้วก็มีแบบเป็นบอส Giant Goblin นะฮะใช่ไหม โอ้สู้กันเดือดจัดเลย มีหมาป่านะฮะ อุ้ยอะไรเนี่ย มังกร โอ้โห ตัวยังใหญ่นะฮะ อันนี้ผมอันนี้ลิซาเบธอันนี้ผมจำไม่ได้เลยนะว่า คือไม่ได้ดูดานไงก็เลยงงๆหน่อยนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร ผมก็รีวิวไว้คร่าวๆแล้วกันครับประมาณนี้ เดี๋ยวรีวิวเยอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ อยากให้ทุกคนไป ลิ้มรสชาติของ add-on กันเองนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ก็มีโล่นะฮะนี่ จะเป็นโล่ของไอตัวร้ายใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่โอ้ยกดผิดอีก โคตรเฟี้ยวนะฮะ แล้วก็มีแบบรู้สึกจะมีเป็นแบบแร่ให้เราเป็นคราฟอาวุธหรือเปล่า หรือพวกชุดเกราะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือผมอันนี้คือผมรีวิวสดๆเลยนะคือแบบไม่ได้เตรียมอะไรเลย นะครับ ก็ให้เราทุกคนไปดูกันเองแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ มีมีดนะฮะ โอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์กันเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะไปโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะทุกคนก็ให้เรา เข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ ใต้คลิปเลย ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ฮะจะเป็นเว็บ Sword Art Online นะ แล้วก็พอกดเข้ามาแล้วให้เรากดเอ้ยไม่ใช่กดดิเลื่อน เห็นแล้วก็จะมีแบบรายละเอียด เป็นรูปนะฮะตัวเกมของ แอดออน นะ นี่มันก็จะมีแบบ ตรงนี้ฮะดาวน์โหลดให้เราเลื่อนลงมาให้หาให้เจอนะฮะนี่ดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดตรงนี้ฮะ resource นี่ที่ผมไฮไลท์อยู่กดไปเลยปึ๊บ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะฮะกดปุ่มสีน้ำเงิน นี่นะฮะปึ๊บ แล้วครับก็รอ10 วิ นี่ อายจังเลย <laughs> ไม่ได้พูดนาน ก็หายไปเนิ่นนานเลย โอเคนะครับทุกคนก็ให้เรากด Obter link นะฮะนี่ OBTR เนี่ยฮะ TR สีเขียว ปึ๊บถ้ามันขึ้นแบบไปเว็บอื่นอะขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากด ลบนี่ฮะลบอันนี้แล้วก็เข้าไปที่เว็บเดิมนะฮะ ทำนะฮะทำไปเรื่อยฮะนี่ถ้าขึ้นอย่างนี้อีกก็กดเนี่ยฮะสี่เหลี่ยมมุมขวานะฮะ แล้วก็ไปที่อันเดิมนะฮะปึ๊บ กดลบตรงนี้ฮะสีดำๆเนี่ยฮะ ปึ๊บ ทำไปเรื่อยฮะจนกว่ามันจะมาเดี๋ยวทำไป ปึ๊บจนกว่ามันจะอยู่ในหน้านี้ฮะนี่เว็บ MediaFire เห็นไหมทุกคน ก็ให้เรากดดาวน์โหลดนี่ฮะเราจะทำการโหลด Texture Pack ของ Add-on หรือ Resource นั่นเองนะฮะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ลบ พอโหลดเสร็จนะฮะอันนี้ก็ลบไปแล้วก็เข้ามาที่เว็บเดิมนะฮะ ปึ๊บ เมื่อสักครู่เราโหลดอันนี้ไปแล้วใช่ไหม Resource ให้เรามาโหลด Behavior อันที่2นะฮะอันนี้ ปึ๊บนี่ แล้วก็ทำเหมือนกันเปี๊ยบนะฮะเหมือนกันเลย คือกดปุ่มสีน้ำเงินแล้วก็รอ10วินะฮะ รอ10วิ โอเคนะครับแล้วก็กดเหมือนเดิมเลยนะฮะ ปึ๊บถ้าขึ้นโค้ดถ้าขึ้นแบบเป็นเว็บแบบนี้ก็ให้เรากดลบปึ๊บ แล้วกด After Link นะฮะปึ๊บ โอเคนะครับให้มันอยู่ในหน้านี้แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยปึ๊บ นะครับ ปึ๊บกดดาวน์โหลดไป หลังจากที่เราโหลด2ไฟล์เสร็จแล้วก็ให้เรา ไปโหลด ES File Explorer นะฮะอันนี้ ปึ๊บ โหลดมาฮะแล้วก็กดเปิดปึ๊บ ข้ามนะฮะแล้วก็มาที่ internal storage ตรงนี้ฮะเห็นไหม ปึ๊บนะฮะแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ เดี๋ยวผมโหลด2อันเดี๋ยวจะงงนะเดี๋ยวขอลบก่อนนะฮะสักครู่ โอเคนะครับ ให้เราหาไฟล์ที่ชื่อว่าเนี่ยฮะมันจะมีแบบตัว B กับตัว R ใช่ไหมเห็นไหม ก็ให้เรากดไปที่ตัว R ค้างมาฮะปึ๊บนี่ฮะมันจะติ๊กถูกให้เรากด จากนั้นให้เรากดเพิ่มเติมมุมขวาล่างนะฮะ ปึ๊บ กดแตกไฟล์ไปที่นะฮะอันนี้ถ้าช้าถ้าเร็วไปขออภัยนะฮะ พอดีเพิ่งกลับมาทำคลิปเลย จะหน่อยกดตกลงนะฮะ นี่เห็นไหม ก็ให้เราทำการ พอได้ไฟล์นี้ฮะให้เรากดค้างนะฮะปึ๊บ แล้วก็กดคัดลอกนะฮะ ปึ๊บแล้วก็กดย้อนกลับมาที่เกมนะฮะรูป Minecraft com.mojang แล้วก็ Resource Pack นะฮะอันนี้ นี่ RESOU นะฮะปึ๊บแล้วก็กดวางเลย นี่ แล้วก็กดย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับมานะฮะมาที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมอันนี้ถ้าสอนเร็วไปขออภัยนะฮะ ผมสอนไม่ค่อยเก่งด้วยดิ ไม่ได้ทำคลิปนาน แล้วก็มาที่ตัว B นะฮะตรงนี้ เหมือนเลยเพิ่มเติมแตกไฟล์ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะเรากดค้างไปที่นี่ตัว B ที่เราแตกไฟล์ไปเมื่อกี้ แล้วกดคัดลอกนี่กดย้อนกลับ มาที่เกม com.mojang แล้วก็อันนี้คือไม่เหมือนกันนะ คือเมื่อกี้เรากดไปที่ไฟล์นี้ใช่ไหมแต่ อันนี้เราจะไปกดที่ behavior นะก็คือตัวนี้ behav นะฮะ ปึ๊บแล้วก็กดวาง ได้เลยนะครับแล้วก็เราก็เข้าเกมได้เลยนะฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคนทำตามต่อ โอเคครับก็ เมื่อเราเข้ามาที่เกมแล้วนะฮะก็ให้เรา ทำการ เลื่อนลงมาก่อนนะฮะ มาดูเรื่อง experiment เห็นไหมตรงนี้ ก็เรากด อันนี้ผมไม่รู้นะก็ให้เรากดเปิดไปหมดเลยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ นี่เปิดทั้ง 1 2 3 4 5 6 7 7อันเลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง Resource Pack นะฮะ ปึ๊บ กดมาที่ My Pack นี่เห็นไหมเห็นรูปดาบนะฮะดาบคิริโตะเนี่ยก็เราทำการกดไปทีนึงแล้วก็กด Activate ตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวนี่เห็นไหม จากช่องที่2มันจะมาอยู่ในช่องนี้ฮะช่อง Active เนี่ยเห็นไหม Behavior Pack ก็ทำเหมือนกันเลยไปที่ Behavior นะฮะปึ๊บ กดอันที่2แล้วก็นี่ฮะตัว B กด Activate ปึ๊บปึ๊บนี่ให้อยู่ในช่องแรกนะฮะแล้วกดสร้างโลกปึ๊บ นี่โอ้โหโคตรเท่เลยดูดิ มันจะมีแบบรูป background นะฮะเห็นไหมจะเป็นฉากของในการ์ตูนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นภาคหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะไม่ได้ดูนาน <laughs> ไม่ได้ตามเลยแม่ง ก็ผมดูแค่ภาคหนึ่งหรือภาคสองนี่แหละฮะ ถ้าจำไม่ผิดคือไม่ได้ดูนานมาก เย็ดเค ดูโคตรเท่อะประมาณนี้นะฮะทุกคน มีเสียงฮะ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับไซโยนาระเด้อ ไปละ